รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อยากกินโจ๊กต้มเลือดหมูเบอร์กุเตและข้าวปลาฉันหิวข้าวอยากกินอะไรไทยอีสานหรือเหนือใต้ฉันหิวข้าวรีบจัดมาโชว์ปากสักชาม กับข้าวเช้านี้
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพบริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัดบริการด้านวิศวกรรมระบบประกอบอาคาร ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการยกขยงกับข้าวเช้านี้วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมเชฟปูนิมาศรีเมคานนท์และคนนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณเปิดรายการก่อน
มึงไปอดอยากเส้นมาจากไหน
คุณไม่ได้ยินเสียงเหรอ
เสียงอะไรฮะ
กำลังมันอยู่ไม่ยกไม่
เอ้ย
ไม่ยกเลยอ่ะ
เสียงนกหวีดเหรอ
นกหวีดที่ไหนนกหวีดฝั่งนู้นนี่ข้างใน
ข้างในนี่เขาเปิดเพลงต้อนรับเราเลยนะ
นี่แล้วมันยกเลยโอ้โหนอน
พวกเราก็คงไม่ต้องแนะนำนะครับ
ไม่ต้องแนะนำเขาก็รู้จักฉันเคยครับ
เออ
อันนี้โจอี้หรือที่บ้านเรียกไอ้ดำ
นี่นะครับดำสินี่พี่อันนาตัวต้ม
ครับผม
หรือว่าอเล็กอเล็กธีรเดช
ดีดีเจของเรา นี่แหละโอ้โห
อ่า
นี่เชฟของเราก็คือ
เชฟ
ผู้นำเรามาที่นี่
ผมผมเป็นผู้นำนะเป็นหัวหน้านะ
นำ นำผู้หญิงเข้าโรงแรม
ไม่ใช่ เออ
อ้าว
อ่ะแล้ววันนี้นะครับเรามีเมนู
โอ้โหดูดิ
ที่ทำง่ายๆนะครับแต่รับรองเลยว่าอร่อยได้เรื่องนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปทำเมนูกันเดี๋ยวเราจะมาเดินเที่ยวที่ตลาดที่นี่กันก่อนนะครับ
นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัดบริการด้านวิศวกรรมระบบประกอบอาคาร ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
สวัสดีครับแม่ขายยังไงครับ
สวัสดีครับ
แม่อยู่ทางนี้
อ้าวโอตาไม่ค่อยดีช่วงนี้ครับเออ โอ้นี่ขายแกงแกมีแกงอะไรบ้าง
โอ้โหถ้าให้แม่ค้าอธิบายวังนี้ก็ไม่จบ
ยี่สิบกว่าถาดอ่ะ
สามสิบกว่า
แม่แม่
อ๋อ ห้าสิบกว่า
โอ้ห้าสิบกว่า
ห้าสิบกว่าอย่าง
โอ้ยแม่
โอ้โห
ทำกันตั้งแต่ตีสอง
โอ้โห
อันนี้แกงแกงไตวาย
ห้าสิบกว่าอย่าง ยังไม่วายกินเยอะ
แกงไตปลา พวกนี้นะครับไม่ต้องหลอกแค่สัตว์เก้า
ลาดง่ายๆเลย
ลากเข้า อิ่มเลยอ่ะ
หรือว่าจะใส่ถุงกลับบ้านก็ได้
ใช่
สะอาดปลอดภัยแล้วก็ไม่แพงด้วย
อ่าไม่แพงนี่ขายถุงละเท่าไหร่ฮะ
จานละแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ไม่ใช่
แต่ว่ามากินกันสี่เสียบโคม
โอ้ย
ไม่หมด
ต้องเอารถเข้าไฟแนนซ์มาซื้อแล้วล่ะ
แค่นอนอยู่ที่ห้องนะคะได้ยินเปิดทีวีได้ยินเสียงก็รีบวิ่งเข้ามาดูแล้วเสียง
ไม่ได้ยินเสียงเราแล้วก็ปิดทีวีทันที
และวัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือข้าวโพด
ข้าวโพด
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 สองสี
พูดถึงข้าวโพดเนี่ยคุณต้องถามผม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าดูสีผิวครับ
โอ
ผมเรียน้ด้านการเกษตรแอฟริกามีแต่ด้านการเกษตรครับ
จริงเหรอ
นี่แหละจากแอฟริกานี่ผมไปอยู่อเมริกาแปดปีครับ
ไปทำอะไรอ่ะ
ไปเรียนด้านการเกษตรครับ
โอ้โหที่นั่นดินดีไหม
ที่นั่นดินดีมากๆเลยครับปลูกอะไรก็งอกงามพหมดครับนี่ขนาดมะยมนะลูกขนาดนี้
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยครับ
แล้วก็เป็นแม่เอามาฝาก
มันกำลังออกดอกให้ หลังจากลูกเชื่อไหมด้วยข้าวโพดแบบนี้ผมก็ไปเรียนที่สวีเดนอีกสี่ปี
ฮะ ไปเรียนด้านไหนฮะ
ด้านการเกษตรครับ
อ๋อ
ไปเรียนไปเรียนทำอะไร
ที่นั่นดินอ่ะดีเหมือนอเมริกาเลยครับ
อ๋อดี
ปลูกอะไรก็งอกงามพอหมดครับนี่ขนาดทุเรียนหมอนข้างลูกขนาดนี้
เขามีแต่หมอนทอง
ประเทศไทยเรียกอะไรนะ
หมอนทอง
ที่สวีเดนเรียกหมอนข้าง
อุ้ยยาวไป
และเคมนะ
เขาเรียก
ปู
โทษโทษที
ปูไม่ใช่
คนไทยเรียกว่าปรูเหรอ
ใช่แล้ว
สวีเดนเขาเรียกว่าแคมครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกเขาพูดแบบนี้คุณต้องถามผมผมมีความรู้เรื่องนี้อะไรนะครับจ๋า นี่เราเชื่อไหมครับแม่ ผมจบจากสวีเดนเนี่ยนะผมมาเรียนศึกษาผู้ใหญ่ที่วัดตาทองครับ
เออมาเรียนทำไมอ่ะ
มาเลี้ยงขอไก่นึกถึงหัวนกเอี้ยงอ่ะ
เฮ้ยเขามีแต่ฮอนกคู่
อ๋อนกฮูกอ๋อนกฮูกหน้าตาเป็นไง
มีขนถลอมมาแล้ว ตาโตโต
เหรอ นกเอี้ยงของผมมีคนห้าลำห้าอะไรไม่มาก
นกเอี้ยงนี่ก็
นี่แหละครับข้าวโพดตกลงเอาไปทำเมนูอะไรครับ
วันนี้นะครับจะเอาข้าวโพดเนี่ยไปทำเมนูฝรั่งแบบง่ายๆเลย
ฝรั่งเป็นผมเลยเหรอ
โอ้ฝรั่งนี่เหมือนคุณเลยแต่ว่า
ไอ้นี่ฝรั่งเน่าใช่ไหม
กำลังตากแดดนาน
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาฝรั่งเดี๋ยวนี้พวกอเมริกานี้เขาก็นิยมคนผิวสีนะถือว่า
นี่แหละ
เท่มากๆพวกฮิปฮอปอะไรอย่างนี้นะฮะ
ทีนี้เขาเขาเรียกคนสีผิวแทน
อ๋อแทนไหนอ่ะ
แทนแทนที่จะขาวดำสักนะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่เขาเรียกว่าสีทนได้
เออสีทนได้นะ
มันทนแล้วตั้งแต่เด็กไม่เคยขาวสักที
อะไร
อ่ะผมเข้าเรื่องข้าวโพดได้ยัง
เอา เข้าเข้าเข้าพูดอะไรกัน
อ่าไอ้ที่เหลืออย่าทิ้งนะสร้างอย่าทิ้งยังยังพอเล็มได้
โหแล้ว
เอาเดี๋ยวผมจะไปปลูกที่แอฟริกาต่อ
ประหยัดขนาดนั้น คือขออนุญาตจับนะครับก็จะบอกว่าข้าวโพดร้อน
อะไรต้องการอะไร
ร้อน
แล้วมันจะจะพาแต่ทำไม
เขาเพิ่งเอาลงจากเตาเฮ้ย
มีอันเย็นๆไหมอ่ะ
ก็เพิ่ง
ที่นี่ร้อนตลอดร้อนตลอด
โอ้โห
เขากินกันแบบใหม่ๆร้อนๆเลย
แล้วก็ไม่บอก
ก็รอรอคุณก็ไปจับเอง
อ่า
อันนี้เย็นอันนี้ของเหลือจากเมื่อวาน
ไม่ไม่ไม่ผมเมื่อวานเราไม่เอามาขาย
ผมไม่เอามาขาย
เขาขายของสดใหม่คือข้าวโพดเนี่ยเป็นที่เป็นแหล่งของคาร์โบไฮเดรตซึ่งมีกากใยเยอะมาก
จริงอ่ะ
เออเอาไปทำอาหารเนี่ยเวลากินเข้าไปเนี่ยจะช่วยเรื่องระบบขับถ่ายและรสชาติของข้าวโพดเนี่ยเขาก็จะมีรสหวานนะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมีความเหนียวหนึบด้วยเรียกว่าไปทำเมนูอะไรก็อร่อยแน่นอนนะครับส่วนเมนูที่เราจะไปทำในวันนี้ เดี๋ยวรอติดตามช่วงหน้าครับผม สักครู่สักครู่
ดีมาก
ผ้าห่มผืนเขียวรักโลกสัญลักษณ์ส่งต่อการให้ที่ยั่งยืน สู่การเดินทางปีที่ ยี่สิบสอง โครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวเรายังคงให้ความสำคัญด้านสิ่งแวดล้อมด้วยการนำขวดน้ำมารีไซเคิลทอเป็นผ้าห่มผืนเขียวรักโลกเพื่อส่งมอบความอบอุ่นและความสุขให้กับพี่น้องคนไทยทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวม สิบห้า จังหวัด ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอยากให้คุณมั่นใจว่าทุกขวด เราล็อกความอร่อยความสะอาดเพราะทุกหยด ผ่านขั้นตอนการผลิตด้วยระบบอัตโนมัติบรรจุด้วยระบบ Hot Filling ที่เป็นระบบปิดเพื่อป้องกันการปนเปื้อนเสริมความมั่นใจอีกชั้นด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock เราล็อกความสะอาดความอร่อยให้ทุกครั้งที่คุณเปิด ความอร่อยจะส่งตรงถึงมือคุณ น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
กับข้าวเช้านี้
นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญที่ปรึกษาทางธุรกิจและการศึกษาจำกัดวางแผนทำบัญชีให้คำปรึกษาด้านภาษีอากร
คุณผู้ชมครับและช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่เราจะมาทำเมนูอาหารง่ายๆที่ได้วัตถุดิบมาจากตลาดนะครับแล้ววัตถุดิบในวันนี้เนี่ยคือข้าวโพดหวานครับผม
ครับ ครับผมมีทำไมรู้ใส่น้ำตาลหรือเปล่าทำไมหวานจัง
คือจริงๆเป็นพันธุ์ของมันอยู่แล้ว
โอ้ข้าวโพดหวาน
มันไม่ได้หวานเหมือนน้ำตาลหวานธรรมชาติ
โอ้ครับ
และเมนูที่จะทำในวันนี้นั่นก็คือพายข้าวโพดดูวัตถุดิบก่อนไหม
วัตถุดิบเชิญครับ
อ่าให้คุณอธิบายเลย
นี่ข้าวโพด
ครับผม
น้ำตาลเกลือ
เย่ ถูก
เนย
อ่า
แป้ง
อ่า
นม
ขนมปัง
อันนี้นมนมสด
นม แล้วก็นี่นมสด
อ่ารู้ไหมทำไมต้องมีนมสองอย่าง
แล้วผมต้องถามคุณไงว่าทำไมจะมีสองอย่าง
นะครับผมนะอันนี้เป็นนมข้นจืด
ข้นจืด
อืมแล้วเราก็จะใส่นมสดด้วย
ทำไมไม่เอานี่ออกแล้วก็เอานี่มาใส่ทีเดียวดีกว่า
เราจะใส่ทั้งสองอย่างเลยเพื่อเพราะว่านมข้นจืดนี่จะมีความมันอยู่ในตัว
เห็นไหม
เพราะว่าอันนี้มันอร่อยส่วนนี้ไม่ได้
ใช่มันผสมไม่ได้เลยอันนี้อร่อยที่สุดเลยอ่าระหว่างที่คุณใส่ถุงมืออยู่ผมจะอธิบายเลยว่าขั้นตอนทำยัง
มันก็เอาที่ผสม
น่าจะอธิบายฉันเสร็จเลยฉันจะไม่ใส่แล้วล่ะ
ไงนะครับ ขั้นตอนก็คือเราจะเอาข้าวโพดเนี่ยลงไปผัดนะครับใส่เนยแล้วก็ใส่แป้งนะครับแล้วก็ใส่เกลือใส่น้ำตาลใส่นมข้นจืดแล้วก็ใส่นมสดนะครับผม
เขาไม่ทันครับ
เอาใหม่ไหม
เอาใหม่เขาไม่ทัน
เอาใหม่นะเราจะเอาข้าวโพดเนี่ยลงไปผัดในกระทะให้มัน
ตอนนี้เลยไหม
มีกลิ่นหอมก่อนเริ่มเลยแต่
ข้าวโพดเอากี่เม็ด
เอาอุ้ยนับเขานับเป็นเม็ดเขานับเป็นลูก
หนึ่งสองสามสี่เออมันจะใช้เวลา
โอ้วันวันนี้เสร็จไหมเนี่ย
เอา
เอาหมดเลย
ใช่ไหมหมดเลย
เอาหมดเลยหมดเลย โอ้โหนี่
เอาครับ
อ่าเราก็จะโรยเกลือไปนิดหน่อย
เราจะรู้ได้ไงว่าเริ่มร้อนหรือว่าอะไร
ยังยังไม่ต้องโรยไปตั้งแต่ตอนนี้เลย
เอาขั้นตอนของพี่แอนนานะพี่
อ่า
เดี๋ยวก็ติดข้อสอบอีก
โรยลงไปนิดหน่อยนะ
มือแค่นี้นะ
นิดเดียวพอ ทำของหวานเนี่ยใส่เกลือไปนิดนึงเพื่อให้ตัดรสถ้าเกิดใส่เยอะจะกลายเป็นแกงข้าวโพดอ่าแล้วก็ใส่น้ำตาล
ขนาดไหน
ใส่ให้หมดเลย
เฮ้ย
ช่วยช่วยช่วย
จริง
แสดงว่าชอบกินหวานแล้วนี่
เฮ้ย
ๆอืม
เฮ้ยมันต้องหวาน ไม่งั้นก็เรียกไผ่เหรอ ไผ่ข้าวโพด
อ๋อ
ถึงว่านี่ดูรูปร่างแบบนี้อนาคตนี่สองอย่าง
อะไรเหรอ
อ่าผู้กองกำนัน
ไม่ไม่เป็นเบาหวานกับความดัน
แหมให้กำลังใจดีจังเลย
เขาเขามาผู้ครองขนาดนี้มันก็ต้องต่อนะดิ
ชงมาขนาดนี้ซะแล้ว
อืม
อ่ะระหว่างที่เราผัดเนี่ยเราก็จะเติมนมข้นจืดลงไปด้วย
นี่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วระหว่างนี้ที่พี่แอนนาเคี่ยวไปนะครับหลังจากที่เติมนมข้นจืดแล้วเราก็จะเติมสปอนเซอร์ของเราลงไปนั่นก็คือนมสดนั่นเอง
น้องส่วนน้องโพใช่ไหม
ครับผม ใช่แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเติมเนยลงไปนิดหน่อย
เนยนะ
ครับผมเอาครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ตาย
นี่แหละใส่เนยลงไปเนี่ยอย่าหวงใส่เยอะๆใช่แล้ว
ขึ้นหนึ่งนะ
เนยเนี่ยมันจะมีความเค็มนิดหน่อย
มีความเค็มด้วยหอมด้วยนะฮะ
แล้วก็ทำให้หอมหอมโอ้เนี่ย นะ
เอ๊ะรู้สึกว่ามันอีกนิดอีกนิดโอเคเออ
อีกนิดอีกนิดก็ได้อ่า
นมนี่ก็หอมพอแล้วพอใส่อุ้ย
อ่า
นี่แหละครับคนที่ไม่กินนี่เพราะเราเวลาทำกับข้าวถ้ามีเจ็บบ้างถ้ามีแสบบ้างไม่ใช่จะทำเฉยๆแล้วไม่ได้รู้สึกอะไรเลยครับ
พอใส่เนยลงไปยิ่งหอมใหญ่เลย อ่ามันชีวิตมันเป็นรสชาติ
เอามือสายแล้วก็ว้ายอย่างนี้ประมาณนั้นก็ดี
ชีวิตมันเป็นรสชาติ
อืม
นี่แหละ
เป็นไงเริ่มข้นหรือยังฮะ
ยังไม่พ้นครับ
อ่าไม่ปรากฏเราใส่แป้ง
ถ้าถ้าเกิดว่าเราผัดอย่างนี้นะ
ครับ
อีกสามชั่วโมงก็ยังไม่ข้น
นี่แหละครับถ้างั้นให้เราไปนั่งรอก่อนนะ
ไม่ไม่ไม่ผมมีตัวช่วยนี่ก็คือแป้งข้าวโพด
ใส่แป้งใส่แป้ง
โอคิดว่าเราจะไปนั่งก่อน
เดี๋ยวเราจะ โรยลงไป
นอกจากข้าวโพดแล้วยังมีแป้งข้าวโพด
อ่า
นี่แป้งข้าวโพด
แป้งข้าวโพดนี่ก็จะอันนี้น่าจะต้องใช้มือดีกว่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจับเป็นก้อน
อาจากเนยก็ไม่เป็นไรนะ ใช่ไหม
มือเลยเพราะปกติเราต้องมีตัวกรองนะแต่ว่าตัวกรองเราหายไง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ทำอะไรฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองวัดดู
ใช้มือ
ต้องซ้อมขนาดนั้นเลย
ใส่เยอะไหม
เอ่อใส่ประมาณครึ่งหนึ่ง
ขึ้นหนึ่งอ่ะ
แต่ว่าค่อยๆนะค่อยๆโรยนะถ้ารู้สึกว่าเหนียวแล้วก็โอเค
เอาช้อนดีกว่า
เออช้อนช้อน
อ่ะเท่านี้นะ
อ่ะ ลองดู
ขึ้นหนึ่งนะครับ
ไม่เป็นไรเราลองไปด้วยกัน
เออถ้ามันถ้ามันเข้มข้น
พูดมันไม่มั่นใจเมนูนี่เหรอ
ตอนเปิดรายการอ่ะโคตรมั่นใจเลยตอนนี้เริ่มไม่มั่นใจเลยสักอย่างแล้วเนี่ย
เป็นไงเป็นไงได้ยินเสียงไหมกิ๊ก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 
อ่า เนี่ย
กุ๊ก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 
ไม่เรียกกล้วยเรียกกล้วยมากินข้าวเปียกเหรอ
ไม่เคยเรื่องไป
เดี๋ยวขั้นตอนนี้จะทำการเอาไส้เนี่ยมาใส่อยู่ในขนมปัง
ครับผม
ได้เอาเลย
อ่าเทคนิคก็คือเราจะทำ
ลักษณะใหญ่หรือว่าเล็ก
เราจะทำให้มันพอดีพอดีไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปเดี๋ยวเราจะทำให้ขนมปังเนี่ยแบนก่อน
โอเค ได้ครับ ครับผม
นะครับถ้ามันฟูมากเนี่ยมันจะมันจะประกบกันยาก
อ๋อ
เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะตัด
โอ้โห
นี่แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูพายข้าวโพดแบบบ้านๆของเรานะฮะ
นี่นะ อืม นี่แหละครับน่ากินนะครับผมน่ากินมากเลยถ้าใครว่างอยากทำแล้วก็ดูขั้นตอนนะครับ
น่ากินมากอร่อย
อืม
น่าสนใจ
ถ้าเกิดว่าดูในรายการไม่ทันเราสามารถดูย้อนหลังได้ที่
Rerun
Facebook Fanpage แล้วก็ช่อง YouTube เอสแอนด์
ได้ครับ
ซี Emporium แล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสถานที่ที่เอื้อเฟื้อให้เราได้มาถ่ายทำนั่นก็คือ
Bubble in the Forest ครับ
สถานที่สวยงามมาก
สวยมาก
สำหรับวันนี้รายการ ยกโขยงกับข้าวเช้านี้นั้นหมดเวลาลงแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
ปีศาจแดงเข้าสู่ช่วงปรับจูนทีมเพื่อนับหนึ่งใหม่อีกครั้งหลังการปรับเปลี่ยนโค้ชและทั้งสองทีมเก็บชัยชนะได้ทีมละสองครั้งนัดนี้เป็นทางฝั่งคริสตัลพาเลซที่ได้เปรียบความสดได้พักมากกว่าปีศาจแดงแต่